สวัสดีครับพบกับช่อง pangpond Story นะ โอ้โหบ้านคนรก โทษนะฮะวันนี้มาในสภาพที่แบบ โทรมๆคือตื่นมาเที่ยงนะทุกคนวันนี้ตื่นมาเที่ยงไม่มีอะไรกินลงท้องเลยเพิ่งตื่นมา ก็เลยคิดว่าจะอัดคลิป จะทำ จะทำผัดกะเพราเออ เดี๋ยวหาดูในตู้เย็นว่ามีอะไรบ้างนะ กะเพราปูอัดได้ไหมทุกคน อ๋อมีปลาหมึกมีปลาหมึกใช่ใช่มีปลาหมึกมีปลาหมึก จะผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ขั้นแรกนะฮะ ผมจะมาสอนสูตรผัดกะเพราในฉบับของผม ว้าว แดก ในฉบับของผมนะฮะขั้นแรก เตรียมกระทะ แล้วก็แล้วก็ น้ำมันนะน้ำมันน้ำมัน พวกซอสปรุงรสพวกน้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลเนาะน้ำตาลแล้วก็ พริกกระเทียมใบกะเพรายังไม่เอามานะต้องต้องขอไปเอาก่อน แป๊บนึงครับ อ่ามาแล้วนะครับ คือของตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้เตรียมปลาหมึกนะครับเตรียมใบกะเพราเตรียม พริกกระเทียมเนาะกับซอสปรุงรสพวก อะไรต่างๆนานาพร้อมแล้ว เราดูข้าวก่อนว่ามีข้าวกินไหม ถือว่ามีถือว่ามีข้าวกินอยู่ ไปนะครับ เปิดตู้เย็นขั้นตอนขั้นตอนสำคัญมากนะครับเปิดตู้เย็น เอาผัดกะเพราที่ทำไว้แล้ว เอามาเวฟนะครับ แล้วก็รอ เจอกันนะ หลัง ตอนนี้รอของเวฟนะครับรอของเวฟ ขั้นตอนต่อมานะฮะสำคัญมาก เอากระทะที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอามาเก็บนะครับ ขั้นขั้นตอนต่อไป นำจานนะฮะไปตักข้าว พอแล้วฮะ ผมเป็นคนไม่กินไม่ไม่ค่อยกินเยอะนะข้าวเช้ากินแบบ เพราะมันอุ่นท้องรองท้องอะเนาะ บางคนอาจจะสงสัยเนาะเฮ้ยทำไมแบบกินเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า ข้าวสวยเนาะแต่บ้านผมเรียกข้าวเจ้านะ ก็แบบ ปกติจะกินข้าวเหนียวเนาะแต่ว่า เวฟเสร็จแล้ว คือปกติจะกินข้าวเหนียวแต่ว่า ไม่มีคนอยู่บ้านไง ข้าวก็เอาลงไปให้ คุณตาคุณยายกินแล้ว เพราะแกก็ต้องกินข้าวเหมือนกันน่าจะหมดแล้วแหละผมก็เลยต้องกิน ข้าวสวย เออ กินน้ำตักกิน บางคนไม่รู้เป็นเหมือนผมไหมนะแบบ เรียกว่าอะไรเนี่ยข้าวอาจจะแบบดูน้อยนะแต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะสำหรับคนคนหนึ่งกินแบบ ท้องอ่ะ แต่คือกับข้าวเนี่ยใส่แค่นี้ อ่าไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมนะผมแบบ เป็นคนที่กินข้าวมากกว่ากับอ่ะแบบกับข้าวแบบ สมมุติแบบ ถ้าเป็นหมูปิ้งเนาะข้าวเหนียวหมูปิ้งเงี้ย หมูปิ้งมาหนึ่งเนี่ยผมกินข้าวเหนียวได้สองห่อสามห่อแล้วนะ เป็นคนที่แบบกินข้าวมากกว่ากินกับอ่ะทุกคน อืม โคตรอร่อย ทำเองนะทำเองอันนี้ทำเองนะ เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอามาเวฟ ก่อน นี่แหละครับคลิปนี้ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละต้องมาถาเล่น จบแค่นี้ครับ จบแค่นี้บาย